หมอกหลายพี่น้องเอ้ย ย่างนี่ใส่เกิบแตะเนาะ ไปย่านเป็นโรคฉี่หนู แต่ว่าหันภาษายา หมอกเปียกรองเท้าเลยพี่น้อง สาวตุ้มพาพี่น้องมาย่างเลาะตรงทง ทงเขาเพิ่นดอก <laughs> วันทงเขาสาวตุ้มเนาะ แต่มาอยู่ในทงในทาสาวตุ้มมักแนวนี้เนาะ ก็มาสวัสดีปีใหม่หมู่สุคนเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็บ่เจ็บบ่จนเนาะ มีเงินมีคำใช้จ่ายบ่ขาดมือ มีน้อยก็ให้เพิ่มขึ้นมาหลาย มีหลายก็ให้มีหลายกว่าเก่า ผู้ใดบ่มีเลยก็ให้มี ให้ข้าวเป็นราคา ให้มันเป็นราคา ให้อ้อยเป็นราคา หรือว่าให้ เอ่อ ยางพาราเนาะ ขึ้น ขอให้ทุกคนสมหวัง บ่ว่าสิสมหวังในด้านอาชีพการงาน สมหวังกับเรื่องความรัก เรื่องครอบครัว ลูกเต้าว่านอนสอนง่าย ให้มีเงินมีคำไหลมามา มีเก็บมีกำ สำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ของพี่น้อง สาวตุ้มก็จื่อบ่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องทุกคนให้มีคลิปปังๆเนาะ ส่วน เอฟ ซี ที่เป็นทางผ่านก็เข้ามาเบิ่งคลิปเฮามีหลากหลายเนาะ มีหลายช่อง มีช่องเฮ็ดแนวกิน ช่องพาเที่ยว ช่องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกฟ้อน พวกรำ พวกผลงานการเกษตรเยอะแยะมากมายเนาะ ส่วนช่องสาวตุ้มก็บ่ได้ระบุดอกว่าสิเป็นช่องหยังเนาะ ไปพ้อบ่อนใด ไปเห็นบ่อนใด สนใจก็ถ่ายมาพี่น้อง อย่างเช่นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอยู่กับทุ่งกับท่ากับไฮ่กับนา จั่งใดคันพี่น้องสนใจก็จะได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาวตุ้มนำเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ คุณมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ